โรงเรียนชาวไทยภูเขา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา สอนตามหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงดาว จัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ในลักษณะโรงเรียนประจำ โดยก่อตั้งมาแล้วกว่า สี่สิบเก้า ปี นับตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยสามสิบแปด คน ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน โรงเรียนชาวไทยภูเขา มีเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือก เด็กชายในกลุ่มชาติพันธุ์ มีอายุตามเกณฑ์ที่กำหนด ที่ครอบครัวมีฐานะยากจน หรือเป็นเด็กในโครงการพระราชดำริ ซึ่งด้อยโอกาสทางการศึกษามาให้การอบรมเลี้ยงดู และจัดการเรียนการสอนจนจบการศึกษาภาคบังคับ ตลอดจนให้แนวทางในการเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อาทิ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้กรุณาอนุมัติ โครงการคัดเลือกผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนชาวไทยภูเขา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง ปีละสองคน เพื่อเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ภาคปกติ ปัจจุบันมีนักเรียนในโครงการที่จบมาแล้วจำนวนสองนาย โดยได้รับการบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง และกำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนช่างฝีมือทหารอีกเจ็ดนาย เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง และยังเป็นกำลังในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไป
สวัสดีครับ กระผมสิบโทธนโชติ โชติฐานนท์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สารสนเทศ ตอนการสื่อสารและสารสนเทศ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กระผมเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ม้งที่ได้มีโอกาสศึกษาต่อในโรงเรียนชาวไทยภูเขา ตลอดระยะเวลาที่ได้ศึกษาต่อสถาบันแห่งนี้ ได้ให้ความรู้การดูแลเอาใจใส่ และสอนให้ผมรู้จักระเบียบวินัยตั้งแต่ยังเด็ก นอกจากนี้ยังได้รับการส่งเสริมให้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ในภาคปกติ และได้รับการบรรจุเข้ารับราชการในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง ก็มีความภาคภูมิใจในสถาบันแห่งนี้ กระผมจะนำความรู้ที่ได้รับและประสบการณ์การทำงาน ไปพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์ของตนเองให้เกิดความสุขและความยั่งยืนตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
นอกเหนือจากการเรียนการสอนปกติแล้ว โรงเรียนชาวไทยภูเขายังฝึกให้นักเรียนรู้จักการพึ่งพาตนเอง การฝึกทำการเกษตรแบบพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริ ตลอดจนนำผลผลิตที่ได้ ไปจำหน่ายที่ร้านค้าในโครงการฟาร์มต้นแบบ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สร้างรายได้ และรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยความพอเพียง ที่ผ่านมา โรงเรียนชาวไทยภูเขา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง ได้รับความสนใจจากคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูง หน่วยงานราชการ และบุคคลภายนอกที่ให้ความสนใจมาเยี่ยมชม สนับสนุน ตลอดจนให้ความช่วยเหลือนักเรียนชาวไทยภูเขามาโดยตลอด หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง จึงอยากเชิญชวนทุกท่าน หากมีเวลาว่าง ให้แวะเวียนมาเยี่ยมชมความน่ารักของนักเรียนชาวไทยภูเขาที่จะเติบโตไปเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และกลับไปพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์ของตน และประเทศชาติสืบไป